สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงหนูชื่อเด็กหญิงกับวินธิดา ชื่อเล่นชื่อว่าเชอรี่
อยู่ชั้นป
สาม
สวัสดีค่ะ
อ่า
หนูเด็กหญิงพัชพลมันจางชื่อว่าชีค่ะ
เอออยู่ชั้นปอะไรคะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งแต่หัวใจอนุบาลค่ะ วันนี้เอา
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แต่ว่าพวกเราจะมาร้องเพลงผลไม้
มาร้องเพลง อ่าโอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว
งั้นเราไปเริ่มกันเลย
อ่า
Banana กล้วย papaya มะละกอ
Pineapple
สับปะรด
Orange ส้ม
Grape องุ่น
Jackfruit
ข
ขนุน โอเมโลส้มโอ โอโอเมโลส้มโอ Cucumber แตงกวารสแอปเปิลชมพู่ Mango มะม่วง Watermelon แตงแตงโม
อ่า
ลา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 
ลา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 อ่ะอีกรอบนึงค่ะ Banana
กล้วย Papaya มะละกอแอปเปิล
สับปะรด
Orange ส้ม Grape องุ่น Jackfruit ขนุน โอเมโลส้มโอ โอโอเมโลส้มโอ Cucumber แตงกวารสแอปเปิลชมพู่ Mango มะม่วง Watermelon แตงโม
อ่า
ลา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 
อ่ากดติดตามพวกเราไปด้วยนะคะอ้าว
ช่องนฤมลโกมิทัศน์
ครูตุ๊กกี้อ่า
ตุ๊กกี้
อ้าวว่าเราจะมาร้องเพลงอะไรให้ฟัง
หนูก็มีช่องเหมือนกัน
หนูก็มีช่องเหมือนกัน
ฝากกดติดตามช่องของน้องเชอรี่ด้วยนะคะ ช่องอะไรคะ
ชื่อว่าเด็กหญิงกวินธิดาวัชรานันท์วิสาร
ค่ะ ขอบคุณมากนะ
ถ้าจะพิมพ์สั้นๆก็พิมพ์ว่า
คะ อืม
เชอรี่
เชอรี่
หรือว่าหรือว่ากวินธิดาแค่นั้น
รีวิว ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาชม เข้ากดมากดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะ
แล้วกดกระดิ่งจริงๆจริง
อ่ากิ้ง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 
แล้วเราก็จะมาร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ
อ่า
Sunday วันอาทิตย์
อ่าวันนี้วันนี้แค่นี้ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ